บอนสีสวย สอง สาม สี่ บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าถอนสีบารมีบอลมีบอลที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่พี่จะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทยังเคยจ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านนี้เลยเลยจ้าศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์เทอร์ออเปอเรเตอร์สาวสุดสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายครับผมเปิดมาลิ้นล้วนครับบินลิ้นล้วนลิ้นล้วนมาบอลสี บอลด่างบอลป้ายไม้เก่าไม้แรสวยๆแจ่มๆจึ้งจึ้งจ้ะพี่จ๋าต้นที่มือผมจับอยู่นี้ครับพี่นี่เลยจ้ะ ใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นนะสิต้นนี้เลยครับผมมหาเศรษฐีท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 ีแอคโคให้ด้วยครับพี่รอดใหม่มาแล้วเรียบร้อยมหาเศรษฐีหนึ่งร้อยบาทไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่นี่เลยใหญ่ๆฟูๆสวยๆแบบนี้เลยเนาะไม่มีไม้เล็กกระถางสามกระถางสี่นะครับผม มหาเศรษฐีหนึ่งร้อยบาทจ้ะงาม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 เทพสายรุ้งครับพี่นี่เลยหน้าด่างสวยสวยใบนี้ด่างเหลืองตัดส้มฮาบครึ่งครับพี่เทพสายรุ้งหนึ่งร้อยบาทจ้ะร้อยเดียวและดาราจ้าดาราดาราดารานับพารสแฮะดารานพรัตน์แฮะถูกแล้วครับพี่ไทม์ไทม์หนึ่งร้อยบาทครับพี่ดารานพรัตน์ครับผมสวยสวยฟอร์มใหญ่ล้นฟู ห้าจุดห้า นิ้วเลย ด้านในด้านในไม่มีอะไรครับพี่เอาด้านนี้แล้วกัน <laughs> ทองเศรษฐีครับพี่นี่เลยส้มเหลืองตัดสวยๆจ้าหลอดใหม่มาแล้วทองเศรษฐีสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ฟู ห้าจุดห้า หน้าสวยๆเช่นกันครับผมทองเศรษฐีนี่เลยชื่ออย่างงามน้ำอย่างเพาะอ่ะต้นนี้ครับพี่ทองเศรษฐี สวยๆต้นที่สองครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สองเนาะ ห้าจุดห้า นิ้วฟูเช่นกันครับพี่นี่เลยไม้สวยทองเศรษฐีผมชอบซื่อมากซะเหลือเกินอ่ะต้นนี้ครับผม มณีรัศมีครับพี่ใบใหม่เปิดหน้ามาชมพูสวยแจ่มหวาวต้นนี้เลยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดล่าสุดมณีลักษมีไซส์ใหญ่ฟูสวยหนึ่งร้อยบาทจ้าหนึ่งร้อยบาทชมพูพานคลองเมืองนี่เลยครับพี่ ป้ายสวยแจ่มๆเขียวตัดชมพูเนาะหวาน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 อันนี้ลงฟอร์มกอครับพี่สองต้นคู่สองต้นคู่ในกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะชมพูพานครองเมืองและต้นนี้เศรษฐีเงินล้านครับพี่ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า หน้าสวยๆนี่เลยเศรษฐีเงินล้านครับผมหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่งามงามงามต้นใหญ่ไซส์สวยหน้าฟูฟูต้นนี้ อ่าราชธานีครับพี่ด่างสวยโบบะบะโบราชธานีโอ้โหรอดใหม่ครับพี่พี่ดูความความเขียวความตัดด่างเนาะสวยๆราชธานีน้องอ้วนกลมด่างสวยหวานๆเลยครับพี่สองร้อยบาทจ้ะราชธานีครับพี่ราชธานีต้นนี้ยักษ์ยักษ์ยักษ์ ยักษ์วิรุณหกครับพี่ยักษ์วิรุณหกต้นนี้นี่เลยเป็นบอนเก่านะพี่นี่เลยเป็นแบบว่าอ่า เขาเรียกอะไรชมพูใช่ไหมพี่ตัดความป้ายเขียวเนาะชมพูตัดเขียวหนึ่งร้อยบาทครับพี่ยักษ์วิรุณหกครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยบอนสีตับยักษ์เนาะน่าจะเป็นแบบ the แก๊งของทศกัณฐ์ the แก๊งของรามเกียรติ์นี่ครับพี่ยักษ์วิรุณหกต้นนี้ครับพี่นี่เลยลูกไม้สองสามสี่บารมีบอนนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นลูกไม้ใบกลมในเปิดใบใหม่เปิดหน้ามาด่างอย่างสวยครับพี่เป็นไม้แบบว่าทรงสวยฟอร์มประกวดผมยกให้ดู ห้าจุดห้า นิ้วใหญ่ล้นนะพี่ต้นนี้คือแจ่มคือเด็ดครับพี่ห้าร้อยบาทสวยสวยลูกไม้ใบกลมบารมีบอนครับพี่ฝากไว้ด้วย สวยๆพี่ดูความแบบว่าความด่างขาวชมพูครับพี่เนาะออกแบบเหลืองตัดนี่มีเขียวแทรกบ้าสวยครบ จบต้นนี้ครับพี่อ่ะงามๆเลยวางอยู่ตรงนี้ยังเด่นยังเด่นด้านนี้ ลิ้นครับพี่ลิ้นลิ้นลิ้นเขียวตัดแดงเลยลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟสองร้อยบาทจ้ะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวแจ่มแจ่มใบมันเงาครับพี่ลิ้นมังกรไฟครับผมด้านนี้ต้นนี้เป็นลูกไม้นะพี่นะลูกไม้ใบหอกแดงตัดเขียวครับพี่มีความเขียวตัดนี่เลยอ่าด่างๆเปิดๆเขียวๆนะพี่เป็นลูกไม้ใบหอกนี่เลยแดงตัดเขียวแล้วกันต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่หนึ่งร้อยบาทสายใบหอกนะใบมันเงาต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ใบหอกแดงตัดความป้ายเขียวมาด้วยกลางทะลุมากลางใบกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะสวยๆเก้าทับครับพี่เก้าทับรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีถึงเก้าทับอันเนี้ยร้อยเดียวครับพี่เก้าทับจ้ะด่างแจมแจมร้อยเดียวสวยๆและ สีเลิกงาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูตัวตัวข้างมันใหญ่กว่านี้พี่อันนี้ ฟอร์มเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูต้นใหญ่กว่าดูต้นใหญ่ให้นะสีเลิกงามนี่เลยครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีใหญ่กว่านี้ตู้ข้างๆเดี๋ยวพาไปชมจ้า ลูกไม้ด่างครับพี่ลูกไม้ด่างทรงอ่าออกใบไทยนะพี่เนาะนี่เลยด่างสวยๆกัดแดงตัดมาแจ่มแจ่มครับพี่เขียวขาวแดงลูกไม้ด่างหลอดใหม่มาหลอดใหม่เหมือนจะเหลืองครับพี่หลอดใหม่เหมือนจะเหลืองมาเลยอ่ะลูกไม้ด่างสองร้อยบาทครับพี่ลูกไม้ด่างตัวนี้สองร้อยบาทฟอร์มสวยๆเลยจ้ะและเทราปาตี มีสามต้น แล้วก็เหมือนจะมีหน่อเหมือนจะสี่ต้นในกระถางเลยพี่อ้าวแน่นๆครับพี่แน่นๆหนอเนอนี่มานี่เห็นไหมใบนงใบหน่อมาเต็มเลยประมาณมีอยู่สี่ต้นครับพี่ในกระถางเลยต้นนี้เทราปาตีสวยคุ้มออกแดดนี้จ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวครับพี่สี่ต้นก็ร้อยเดียวนี่เลยจ้ะฟอร์มกอเอาไปยกลงกระถางสิบนี่แล้วก็ปล่อยน้องใหญ่ใหญ่ลดกระถางไปนะมีทั้งสี่ต้นเลยคุ้มจัดเทราปาตีแล้วอ่ะต้นนี้มณีล้อมเพชรครับพี่นี่เลยหน้าแผงด่างสวยหวานครับพี่เขียวตัด ชมพูมณีล้อมเพชรหน้าแผงหนึ่งร้อยบาทจ้าหน้าสวยสวยครับพี่หน้าสวยมณีล้อมเพชร ร้อยเดียวครับผมมาด้านนี้ครับพี่ มณีจันทร์ต้นนี้มณีจันทร์ต้นนี้นี่เลย ฟอร์มกำลังน่ารักตามุด่างสวยด่างสวยครับพี่เม็ดสีมาแล้วนะเม็ดสีชมพูเดี๋ยวเขาจะมีเม็ดชมพูตัดนะพี่เนาะนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออแต่อันนี้คือมันมันใหญ่โพดอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ทำแม่พันธุ์ครับพี่อ่ะแบ่งต้นนี้ครับพี่ด่างสวยเม็ดชมพูมาแล้วมณีจันทร์สองร้อยบาทจ้ะด่างสวยๆหลอดใหม่แทงมาแล้วนู่นนะนู่นนะสองร้อยบาทมณีจันทร์ครับพี่งามงาม ต้นนี้เศรษฐีเงินล้านเช่นกันอันนี้คือหน้าแดงป้ายนะพี่นี่นะป้ายนะป้ายนะแต่แบบเออแดงฉ่ำหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ เศรษฐีเงินล้านเศรษฐีเงินล้านแดงจัดเลยครับพี่แดงจัดเลยต้นนี้เนาะอ่าด้านนี้แม่ฟ้าหลวงนี่เลยใหญ่สวยล้นล้นใบเท้าฝ่ามือครับพี่ล้นฝ่ามือแล้วนี่เลยด่างสวยแจ่มแจ่มแม่ฟ้าหลวงหลอดใหม่มาแล้วสองร้อยบาทครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันธุ์ต้นนี้วางต้นเดียวเต็มถาดครับผม แม่ฟ้าหลวงหน้าสวยนะพี่เนาะนี่เลยสีเลือกงามมา ไม่ทางนี้เลย สวยๆครับพี่นี่เลยสีเลิกงามร้อยเดียวสะดือแดงแป๊ดเลยครับพี่นี่เลยด่างเหลืองตัดความพื้นใบเขียวสีเลิกงามหนึ่งร้อยบาทจ้ะไกรทองไกรทอง ไกรทองประเสริฐครับพี่ไกรทองประเสริฐอันนี้มีสองต้นนะผมลงไว้แพ็คคู่ครับพี่สองต้นคู่ในกระถางไกรทองประเสริฐหนึ่งร้อยบาทครับพี่นี่เลยป้ายเขียวตัดแจ่มๆนะพี่เนาะมีสองต้นมีสองต้นในกระถางหนึ่งร้อยแล้วก็ฉัดนะพี่ ฉัดทินกรนี่เลยน้องอ้วนกลมใบดกครับพี่ไม่ไม้ใบดกฉัดทินกรครับพี่ฟอร์มพุ่มหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนี่เลยจ้ะฉัด ทินกรครับพี่อ่ะวางนี่ก่อนเนาะแล้วส่วนด้านนี้ก็จะเป็น นางรากยังไม่โดนตาต้องใจด้านนี้ดีกว่าครับพี่อันนี้เกสรครับพี่ให้ดูให้ดูอันนี้ไม่ได้ขายไม่ได้แบ่งให้ดูว่า เห็นแว็บแรกพี่ว่านึกถึงอะไรไม่นึกถึงเกสรใช่ไหมเพราะนี่คือเกสรภูมิลินที่ไม่ด่างครับพี่ <laughs> ไม่ด่าง ไม่ด่างยังไงปกติเกสรเขาจะด่างเหลืองใช่ไหมพี่แล้วก็อันนี้คือพื้นใบเขาเขาจะด่างเหลืองแล้วก็กระดูกแดงใช่ไหมแต่อันนี้คือเกสรภูมิลินที่แผงไม่ด่างครับพี่ก็คือไม่มีกระดูกแดงนะแต่คือพื้นเขียวแล้วก็กัดเม็ดขาวปกติถ้าพี่ๆเคยเห็นเกสรภูมิลินแล้วเขาจะเป็นด่างเหลืองที่ผมขึ้นนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปดูเลยเอาแบบเกสรหน้าปกติแต่อันนี้คือหน้าที่ผ่ามาแล้วไม่แผงครับพี่ไม่ไม่แผงไม่แผงไม่ด่างเออพี่ดูเอ้ยมีหน่อด้วยอันนี้ใบหน่อครับพี่หน่อก็ไม่ด่างนะครับผม <laughs> หน่อนี่หน่อก็ไม่ด่างเกสรภูมิลินไม่ด่างนะครับพี่นะเอาไว้ตรงนี้แหละครับผมเดี๋ยวไปประดับข้างรั้วสวยๆนะครับผมอ่ะตอนนี้ ทองสยามอันนี้เหมือนจะเหมือนจะแผงหรือเปล่าครับพี่นี่เลยสวยแปลกแหวกแนว ไม่เหมือนใครเพราะว่าพี่ดูใบนี้ นี่เลยทองสยามครับพี่ปกติเขาจะหน้าแดงตัดเหลืองเลยพี่อันนี้พื้นใบเขาจะออกอมเขียวนะพี่เนาะนี่เลย มีด่างแดงตัดเหลืองมาด้วยครับพี่นี่เลยแดงเหลืองเขียวทองสยามเอามีสองต้นเอาเอาไปครับพี่แพ็คคู่อันนี้จะได้น่าจะเป็นชิ้นเขี้ยวน้องก้อยปลูกต้นเดียวแหละแต่คือเป็นเขี้ยวแทงขึ้นมาอีกต้นหนึ่งได้สองต้นเลยครับพี่กระถางนี้สองร้อยบาทครับพี่ทองสยามหน้าสวยเหมือนจะแผงแต่แผงสวยซะด้วยสิมีสองต้นในกระถางจากทองสยามสองร้อยบาทสวยๆเลย แสงจันทร์สวยงามอารามแท้แรตำลึงครับพี่นี่เลยน้องใบกลมสวยน่ารักครับพี่หน้าส้มเหลืองทองสวยๆกัดเม็ดแดงมาแล้วเรียบร้อยแสงจันทร์ใบกลมไม้กระแสไปนี้ครับพี่งามๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยจ้ะพี่แสงจันทร์ตอนโตสวยมากสวยมากครับพี่จัดไปอากาคาบพริกสวยๆครับพี่หลอดใหม่ก็คาบมาแล้วเรียบร้อยร้อยนี่เลยครับพี่คาบพริกมาแบบว่าแดงๆเลยจ้ะแดงๆเลยกาคาบพริกสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้ฟอร์มสวยใบกลมบล็อกเลยนะใบกลมบล็อกเลยนะพี่นี่เนาะกาคาบพริกหลอดใหม่มาแล้วเออใบกลมสองร้อยห้าสิบบาทและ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 กินนารีเล่นไฟครับพี่ฟอร์มใหญ่ใหญ่มากล้นกระถาง ห้าจุดห้า หน้าด่างสวยครับพี่นี่เลยหน้าด่างแดงจ้ำแจ่มหลอดใหม่ก็ด่างแจ่มมาเลยสองร้อยบาทครับพี่กินนารีเล่นไฟครับพี่ต้นใหญ่ใส่เบลเลอร์เบลเลอร์กันเลยทีเดียวเชียวด้านนี้ครับพี่ นี่เลยทองคำขาวครับพี่หน้าสวยๆโอ้โหไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่นี่เลยครับพี่ เขาจะเป็นแบบพื้นอ่าเป็นบอนที่แบบพื้นเขียวนะพี่เขียวกัดขาวแล้วก็ความด่างเหลืองกับเหลืองส้มแดงตัดนะพี่เนาะนี่เลยทองคำขาวหน้าอย่างสวย หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ใบใหม่เปิดคือจึ้งมากจึ้งมาก ห้าจุดห้า นิ้วทองคำขาวครับพี่ไม้สวยไม้แลฝากไว้ด้วยและต้นนี้ครับผมนี่เลยไม้เหลือง เมืองหนองคายครับพี่หน้าด่างเหลืองทองสวยแจ่มว้าวเม็ดทรงเม็ดสีมาแล้ว ห้าจุดห้า นิ้วเมืองหนองคายครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม้ใหม่ไม้แลสวยๆแจ่มๆเช่นกันฝากไว้ด้วยจ้า ด่างแดงสวยๆครับพี่ด่างทั้งใบและลงไปยันก้านครับพี่ทับทิมนครครับพี่ทับทิมนครนคร อ่านี่เลยครับพี่สวยๆสี่ร้อยบาทก้านยางแดงครับผมฟู ห้าจุดห้า นิ้วมองไม่เห็นกระถางแล้วใช้ใหม่แล้วทับทิมนครนะพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เรเดอร์ต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่โบบะนี่เลยแดงยันก้านสี่ร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งทับทิม นครครับพี่นี่เลยนครชัยศรีหรือเปล่านครนายกแฮ่เฮ้ยมุกสามชาหม่ำเทคโนครับ <laughs> มุกไปหาฟาเกียนะพี่มุกสามชาหม่ำเทคโนอะฮ่าฮ่าครับพี่ขำๆนะยามเช้ายามเช้าครับพี่อ่ะต้นนี้สี่ร้อยบาทต้นที่สองทับทิมนครทับทิมนครนะพี่งามงามนี้เลยจะฮับเครื่องฮับเครื่องฮับเครื่องสี่ร้อยบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยไม้ในดวงใจของผมอีกหนึ่งต้นทับทิมนครนะพี่เนาะจริงๆอยากทำสักหนึ่งตู้แต่ไม่ถึงหนึ่งตู้ก็ทีครับพี่หลอมแหลมไปเรื่อยเลย ปล่อยออกไปเรื่อยเลยอ่ะต้นนี้ เทพพระสุธาเทพพระสุธาครับพี่นี่เลยเหลืองสวยแจ่มหนึ่งร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า กำลังฟูสวยร้อยเดียวเทพพระสุธานะครับผมและต้นนี้เทวาจ้าหน้าสวยๆเทวาอภิรักษ์ไม้เหลืองครับพี่ดีเขียวเหลืองเดี๋ยวจะมีความกัดดำนะพี่ในตอนโตนะพี่เทวาอภิรักษ์ห้าร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วใหญ่ล้นฟูอีกหนึ่งต้นนี่เลยจ้ะออกแดดปะเหลืองฉ่ำเลยครับพี่เหลืองฉ่ำเลยเทวาอภิรักษ์สวยๆเนาะอากาครับพริกเจออีกหนึ่งต้นครับพี่ สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองกาคาพริกใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ข้ามมาเยอะจัดแดง ใบนี้มีขาวติดมาเลยมีความด่างขาวติดมาเลยนะนี่เทเอ่อ กาคาพริกโอ้จะไปเทวาอภิรักษ์เฉยกาคาพริกสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่สองต้นที่สองหรือจะเป็นกาคาพริกต้นที่สามครับพี่นี่ก็คาบสวยนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่นี่ยังพุ่งไม่สุดครับพี่คาบมาแจ่มๆเลยกาคาพริกสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่ สามนะครับผมและต้นนี้ครับผม หนุมานตัวเก้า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 ครับพี่เป็นบอลสีตับรามเกียรติ์ครับพี่หนุมานใหม่ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่มีแล้วพี่มีแต่ตัวเก้าต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทชมพูสวยฉ่ำครับพี่นี่เลยตัดความเขียวนะความเขียวขึ้นไปครับพี่หนุมานตัวเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทใหญ่ด้านข้างครับพี่ตะแคงยังข้างให้ดูต้นใหญ่ไซส์โตฟอร์มสวยแล้วจ้าและต้นนี้ครับพี่น้องไวโอเลตโอ้โหด่างสวยฮาร์ปครึ่งครับพี่ตัดเม็ดชมพูขาวแดงสวยๆไวโอเลตตอนแก่ตัวมาเขาจะด่างม่วงนะพี่เออตามชื่อเลยชื่อไวโอเลตไวโอเลตที่แปลว่าสีม่วงนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะไวโอเลต เจ็ดร้อยบาทครับพี่สวยสวย ห้าจุดห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วไม้ม่วงที่แท้ทรูครับพี่ไวโอเลตนี่ม่วงตามชื่อเขาเลยออฟติมัสครับผมนู่นเลยต้นนี้จ้ะพี่สวยๆคัดฟอร์มคัดหน้าให้แล้วหน้าแดงฉ่ำครับพี่ตัดความด่างเหลืองนะพี่ออฟติมัสใหญ่ครับพี่ใบดกมากหลอดใหม่มาอีกแล้วสวยโตไวใบใหม่เพิ่งกลางอันนี้หลอดใหม่มาอีกแล้วห้าร้อยบาทจ้ะออฟติมัสครับพี่ใหญ่ฟู ห้าจุดห้า เต็มกล้องเต็มคาราเบลเลยทีเดียวเชียวต้นนี้ครับพี่สวยๆจ้ะห้าร้อยบาทออฟติมัสเลยและเทพสายรุ้งเอาด่างสวยวากิวครับพี่ต้นนี้เดี๋ยวผมหมุนก่อนอ่ะต้นนี้ครับพี่เทพสายรุ้งนี่วากิววากิวครับพี่ หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองอ่าผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งตอนต้นคลิปเนาะต้นนี้เทพสายรุ้งหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้า นางรากสดครับพี่นางรากสดสดสมชื่อครับพี่นี่เลยแดงสดสดตัดเขียวนะครับพี่อันนี้กระถางนี้อ่ามีหนึ่งต้นมีหนึ่งต้นในกระถางครับพี่ต้องก้อยไม่ลงฟอร์มกอไปต้นนี้หนึ่งร้อยบาทครับพี่แต่หน้าสดจริงนี่เลยสดแบบสดฮาร์ปครึ่งครับพี่แดงปิ๊ดนางรากสดหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่นี่เลยสดสมชื่อครับพี่และต้นนี้ ลูกไม้ด่างนะจ้าลูกไม้ด่างเป็นลูกไม้ด่างพื้นเขียวด่างชมพูแล้วก็มีแบบว่าความขาวอมเหลืองตัดละเลื่อละเลื่อนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะลูกไม้ด่างอ่าลูกไม้ด่างสามร้อยบาทครับพี่ต้นนี้สวยๆหลอดใหม่มาแล้วรับประกันความด่างนี่เลยด่างทั้งใบเลยมั้งเนี่ยหลอด <laughs> อ่ะลูกไม้ด่างครับพี่นี่เลยสะโพกเขาแบบว่าม้วนต้วนนะพี่เนาะออกใบแบบว่าเหมือนกึ่งจะกลมนะเขาเรียกว่าป้อมๆแล้วกันนี่นะพี่ดูสะโพกอ่า ลูกไม้ด่างสามร้อยบาทครับพี่สวยๆผมว่าหลอดใหม่นี่คือจึ้งเลยครับพี่นี่เลยเหมือนจะมาแบบว่าเหลืองทั้งใบเลยมั้งเนี่ยงามๆจากต้นนี้ครับพี่สวยๆเลยและฉัดฉัดผมขึ้นไปแล้วนะอ่ะต้นนี้เออเกสรเกสรเจอพอดีครับพี่ที่ขึ้นผมขึ้นให้ดูก่อนหน้านี้นี่คือเกสรภูมิลินที่อันนั้นคือไม่ด่างเนาะอันนี้คือนี่คือครับพี่เกสรภูมิลินที่ด่างหน้า original คือมีความเหลืองตัดและกระดูกแดงอ่าแต่เครื่องเม็ดเม็ดสีนี่คือมาเหมือนกันเนาะแต่อีต้นที่ผมให้พี่ดูนี่คือ เขียวทั้งใบเลยใช่ไหมแล้วก็กระดูกก็ไม่แดงแล้วก็แต่ว่ามีเม็ดขาวหน่อมาก็ไม่ด่างให้แต่คืออันนี้คือเกสรหน้าที่ ด่างอ่าโอเคครับพี่สามร้อยบาทสวยๆแจ่มจึ้งไม่ต้องทักมาซื้อต้นที่ไม่ด่างนะพี่ไม่ได้ขายเดี๋ยวเอาไปลงก้างรั้วไม่เอาอยากขายไม้หน้าสวยเนาะอ่ะสองสามสี่บารมีบอนขออนุญาตเน้นไม้คัดไม้หน้าสวยครับพี่อยากให้พี่ๆได้เลี้ยงไปเลี้ยงสวยๆเนาะต้นนี้เลยครับพี่สามร้อยบาทเกสรพุ่มมะรินจ้า อ่ะด้านในด้านในชิดในหน่อยครับพี่ต้นนี้ครับผม รัตนสินอ่าแดงๆครับพี่คู่แข่งคู่หูแล้วกันไม่ใช่คู่แข่งคู่หูชายชนช่วงนั้นดังมาคู่กันรัตนสินครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่เป็นไม้ป้ายแดงอ่าคู่หูชายชนหนึ่งร้อยบาทจ้า ปิดท้ายกันที่ลูกไม้ใบยาวจะพี่เป็นลูกไม้ใบยาวชมพูหวานเลยนะครับผมเป็นไม้ที่อ่าเป็นลูกไม้ผ่าแล้วก็น้องก้อยลงเป็นฟอร์มกอไว้ครับพี่มีสองต้นสองต้นในกระถางครับพี่แต่ผมจะคัดหน้าสวยให้บางต้นคือเขาผ่านหนามมานะมีนะคือแบบว่าบางต้นก็ยังไม่พุ่งฟอร์มสวยแต่ว่าแต่ว่าตาแว่แห่แต่ว่าครับพี่ผมจะคัดให้แบบนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนอ่ะต้นนี้ อย่างอันนี้ กระถางหกนิ้วลงไว้ก่อนหนาวแต่คือตอนนี้คือได้แดดเข้าไปแล้วสีชมพูหวานสวยพี่นี่เลยนะอุ้ยหวานเจี๊ยบแล้วเขามีหน่อมาแล้วครับพี่คือคือตอนปลูกอะปลูกไปแค่สองต้นแต่อย่างกระถางเนี้ยพี่มีหน่อมาอีกสองต้นหรือสามต้นเลยเนี่ยเนี่ยฟอร์มกอไปเลยครับพี่ เอาไปลงปลูกเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับพี่เป็นเลี้ยงเลี้ยงนอกตู้ก็ได้สวยๆนะครับพี่จะลงนอกตู้จะลงแปลงดินหรือว่าจะยังไงจะเลี้ยงในตู้ก็สวยเป็นลูกไม้ ใบยาวชมพูหนึ่งร้อยบาทครับพี่ให้เป็นแบบฟอร์มกอแน่นๆไปแบบนี้เลยสวยสุดคุ้มครับผมแล้วคือหน่อยเห็นไหมพี่ดูอันนี้หน่อครับพี่หน่อนะหน่อนะคือต้นแม่นี่คือปลูกไปแค่สองต้นแล้วก็เนี่ยมีแตกหน่อมาแล้วเพราะว่าเป็นไม้ปลูกตั้งแต่ช่วงรุ่นปีที่แล้วพี่แล้วก็ผ่านหนาวมาสวยเลยหนึ่งร้อยบาทลูกไม้ใบยาวชมพูครับพี่เนี่ยเห็นไหมเป็นบางบางกระถางเป็นกอแล้วครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่อยากได้เดี๋ยวคือเดี๋ยวผมคัดให้สวยแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยขี้เหร่ขี้เหร่ไม่ไม่ให้ไปครับไม่ให้ผมจะให้แบบนี้เลยครับพี่นี่เลยเห็นไหมแน่นๆกอแน่นๆชมพูสวยๆหวานแบบนี้เลยจ้า อาสนใจต้นไหนครับพี่กิ่งกลางกลางกิ่งเนาะ นึกถึงบอนสีสวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับ